มาค่ะคลิปนี้นี่สำหรับคนที่สูญเสียคนรักไปอย่างไม่มีวันกลับนะคะ มาดูกันว่าถ้าสื่อสารกับเราได้เขาอยากสื่อสารอะไรกับเรานะคะ I am just a thought away นะคะ คือในตอนนี้เขาไม่มีรูปร่างที่เป็นกายเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเท่ากับว่าการสื่อสารกับคุณอ่ะมันจะไม่มีข้อห้ามอะไรและเขาจะมาปรากฏหรือมาอยู่ใกล้คุณทุกครั้งเมื่อคุณคิดถึงเขานะคะ อย่าได้คิดว่าสวรรค์ต้องอยู่ข้างบน จริงๆ สวรรค์หรือตัวเขาที่ไม่อยู่แล้วเนี่ยอยู่ข้างๆคุณเพียงแค่คุณคิด เขาก็จะอยู่ตรงนั้นเขาได้ยินถึงความคิดความอ่านความรู้สึกของคุณด้วยเมื่อไม่มีเขานะคะ เขารู้ได้ถึงการสูญเสียของคุณ แล้วก็อยากบอกคุณว่าแค่คิดถึงเขาเขาก็จะมาอยู่ข้างๆคุณแล้วนะคะ ใบที่สองนะคะ you are never alone นะคะ ต่อให้เขาไม่อยู่ไม่มี physical เอ่อ body ที่ที่จะสามารถจับได้ใช่ไหมคะ แต่นะคะเอ่อ spiritual ของเขาจิตวิญญาณอะไรของเขาเนี่ยยังอยู่ใกล้ๆคุณดังนั้น คุณไม่โดดเดี่ยว คุณไม่เหงาแน่นอนนะคะ คุณไม่ได้อยู่ตามเพียงลำพัง คุณอาจจะเหงาใช่ ต้องใช้คำว่าคุณไม่ได้อยู่เพียงลำพังนะคะ แค่คิดถึงเขาเขาก็จะอยู่ข้างๆคุณ ข้อความที่สามที่เขาฝากบอกมาถึงคุณนะคะ we are soulmate ยังไงคุณกับเขาอ่ะคือเหมือนเป็นคู่กันนะคะ เขาเกิดมาเพื่อคุณแล้วคุณก็เกิดมาเพื่อเขาดังนั้นต่อให้ไม่มีเขาอยู่อ่ะคุณก็ไม่เดียวดายแค่คุณคิดเขาก็จะมาอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ ใบที่สี่ใบสุดท้ายค่ะ สิ่งที่เขาอยากสื่อ